อย่างคุณอ่ะมันต้องเจอแบบนี้
โอ้ย คุณ โอ้ย โอ้ย จะหนีไปไหนล่ะครับ
ฉันจะกลับบ้าน
นี่ อิจฉาเจ้านภัสนะครับ เวลาเจ็บมาเนี่ย ก็มีแฟนคอยเฝ้าทั้งวันทั้งคืน แต่ทีผม แฟนทำแผลแค่แป๊บเดียวก็จะหนีกลับบ้านซะละ <laughs>
ใครเป็นแฟนคุณ คุณคิดว่าคุณเป็นใครอ่ะฉันไม่ใช่เยเมนี่นะ
อืม หึงแล้วครับ
อะไรใครหึง พูดให้ดีหน่อย
ได้ มาดูกัน ว่าหึง หรือไม่หึง ไหนขอดูสิ อืมดื้อซะด้วย ได้ คุณจะเล่นแบบนี้ใช่ไหม งั้นผมไม่มองตาคุณละ แต่ขอใช้เป็น ใจใกล้ใจเลยละกัน
โอ๊ยปล่อยนะ คุณเล่นขี้โกงอ่ะคนอื่นเขาอ่านใจคุณไม่ได้นี่
ผมก็ไม่เคยห้ามคุณไม่ให้อ่านใจผมนี่ครับ มาเร็ว มาเล่นจ้องตากันดีกว่า สนุกนะ ลองดูไหม มาเร็วไหนขอจ้องตาหน่อยสิ
ได้ อยากอ่านใจฉันใช่ไหม เป็นผู้ชายที่จะบริหารเสน่ห์ หลอกฟันผู้หญิงไปวันๆ
โอ๊ยคุณ จูบกันเนี่ย คุณฟังผมอธิบายก่อนดี
ไม่ฟัง เจ้าชูนักใช่ไหมเจ้าชูนักต้องเจอเชือก
เฮ้ยคุณ เล่นอะไรเนี่ยมันคมอะเนี่ย
อย่างคุณอ่ะมันต้องเจอแบบนี้
โอ้ย คุณ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่คุณผมเจ็บอยู่นะ
อย่าหลงตัวเองให้มากนักเลย ฉันไม่ชอบ
มีอะไรก็บอกสั่งนะ อ่ะแล้วนี่คุณพัดนะครับ
ตายแล้วมั้งคะ
ผมยังไม่ตาย
หาคำตอบ
ดันมีแฟนฉลาด
แต่ก็ยังไม่เจอ
ก็ง้อยากแบบนี้แหละครับ
ถ้าพูดว่าแฟนอีกทีเนี่ย
ใจ
เจอดีแน่
เธอ อยู่ไหน
บอสครับ ไอ้ธงชัยเคลื่อนไหวแล้วครับ กล้องวงจรปิดที่บอสไปติดที่บ้านเมธานีเนี่ย ตอนนี้ส่งภาพมาแล้ว
อยากรู้ความจริงสิ่งที่เธอคิดอยู่ ในสายตาเธอนั้นสื่ออะไรบอกกันให้รู้ ลึกลงไปข้างใน ขอให้เธอได้มีฉันอยู่ แต่ไม่รู้จะมีบ้างไหม เป็นความลับที่เธอซ่อนไว้ในสายตา รู้หรือเปล่าว่าในใจฉัน